สวัสดีค่ะ สวัสดีกันด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่กล่าวถึงในช่วงครึ่งปีหลังปี 2568 นี้ค่ะ ท่านใดผูกลัคนาแล้วเป็นชาวลัคนาเมษรับฟังคลิปนี้ได้ ท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนาหรือไม่ทราบเวลาเกิดที่ชัดเจน ท่านสามารถดูตามราศีได้หากท่านเป็นชาวราศีเมษค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษดาวประจำตัวตนของท่านคือตำแหน่งดาวพระอังคารนะคะ ดาวอังคารโคจรมาได้ตำแหน่งดี อยู่ในภพเรือนที่จะทำให้เจ้าชะตาเกิดการเปลี่ยนแปลงทิศทางสิ่งต่างๆ และจะมีช่วงรอบระยะเวลาหนึ่งนะคะที่อาจจะพบเจอกับปัญหาซึ่งจะเกิดขึ้น ปัญหาทิศทางการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ซึ่งจะเกิดขึ้นกับเจ้าชะตา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของวิถีชีวิตถิ่นที่อยู่นะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับท่านได้นั่นเองค่ะ และดวงดาวสำคัญในปี 2568 ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ค่ะ จะมีตำแหน่งดาวพฤหัส ซึ่งเป็นหนึ่งในดาวตรีเทพเรียกว่าเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่ จะโคจรมาอยู่ในภพที่ 4 ของท่าน เรียกว่าทำตำแหน่งจตุโกณกับลัคนาและครองมาตรฐานดาวมหาอุด ซึ่งหมายถึงสูงสุดสูงส่งนะคะ ดวงดาวให้กำลังดีอยู่ในภพเรือนพันธุ พันธุหมายถึงเครือญาติพี่น้องนะคะ พ่อแม่หรืออาจจะหมายถึงเรื่องของหลักทรัพย์ที่ดินอสังหาต่างๆ การสร้างหลักทรัพย์ การสร้างตัว การปลดหนี้ปลดสินต่างๆ การมองหาทิศทางช่องทางความมั่นคง ซึ่งจะเกิดขึ้นสำหรับตัวท่านนั่นเองค่ะ และเป็นทิศทางอันดีสำหรับตัวท่านที่จะได้เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตในเรื่องของการแสวงหาความสำเร็จในรูปแบบใหม่ๆ เรียกว่าในช่วงวันที่ 2 ตุลาคมจนถึง 23 ธันวาคม พฤหัสจะยกเข้าสู่ในตำแหน่งภพเรือนที่ 4 ของท่าน ดาวพฤหัสเป็นดาวธาตุดินมาอยู่ในราศีแม่ธาตุน้ำนะคะ อยู่ในภพเรือนแห่งความมั่นคง ใครคาดหวังจากเรื่องของการศึกษานะคะ หรือการจะไปสอบชิงทุนต่างๆ ในช่วงรอบระยะเวลานี้มีเกณฑ์มีลุ้น และจะได้รับข่าวดีนั่นเองค่ะ หรือใครที่รอคอยในเรื่องของการกู้ซื้อบ้าน กู้ซื้อรถ การสร้างหลักทรัพย์ การวางแผนความมั่นคงในเรื่องของสิ่งต่างๆ ในวิถีชีวิต จะมีทิศทางการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางด้านดี 12 ราศีดาวพฤหัสจะมาอยู่ในราศีกรกฎเรียกว่าเป็นตำแหน่งสูงสุดสูงส่งและยิ่งใหญ่ และพฤหัสเป็นเจ้าเรือนวินาศ เพราะฉะนั้นวินาศในที่นี้บางครั้งอาจจะแลกมากับการต้องทิ้งอย่างหนึ่งไปนะคะ กับการจะต้องทิ้งบางอย่างไว้เบื้องหลัง หรือบางครั้งอาจจะมีสิ่งต่างๆที่เข้ามาทดสอบเจ้าชะตา ในเรื่องของการมองทิศทางความมั่นคงในรูปแบบที่เป็นแนวทางใหม่ๆของตัวท่านนั่นเองค่ะ หรือบางท่านก็มีเกณฑ์กับเรื่องของการจัดสรรการได้จัดแบ่งมรดกทรัพย์สินที่ดินเข้ามา และเนื่องจากเป็นเจ้าเรือนวินาศก็อาจจะมีเรื่องของความเสียหายความเดือดร้อนความทุกข์ใจบางอย่าง แต่เรียกว่าเมื่อดวงดาวมาอยู่ในภพเรือนนี้จะส่งผลดีนะคะเป็นกำลังสูงสุดในช่วงส่งท้ายปีนี้นะคะก่อนที่ดาวพฤหัสจะยกมาสถิตอีกครั้ง ก็เรียกว่าจะมีการโคจรอยู่ในภพเรือนนี้รอบระยะเวลาตั้งแต่ 2 ตุลาคมไปจนถึง 23 ธันวาคม หลังจากนั้นจะถอยหลังกลับไปนะคะไปอยู่ในภพเรือนสหัชชะของท่านอีกครั้ง จนถึงนะคะปลายเดือนพฤษภาคม และพอวันที่ 1 มิถุนาก็จะยกกลับมาสู่ในภพเรือนที่ 4 เรียกว่าเป็นช่วงชิมราง เป็นช่วงที่ท่านจะได้วางแผนต่างๆ หรือว่าได้เริ่มต้นทำอะไรไว้ก่อน แล้วจะมีเรื่องของการกลับไปแก้ไขนะคะในเรื่องการติดต่อการ connection วงสังคม ชื่อเสียงต่างๆ หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตลาดรูปแบบใหม่ๆต่างๆ และพฤหัสก็เป็นเจ้าเรือนสุภะซึ่งหมายถึงความดีงามเกียรติยศชื่อเสียง ความสำเร็จของตัวท่าน ผู้ใหญ่คอยสนับสนุนผลักดันช่วยเหลือ เจ้านายเอ็นดูมากขึ้น เจ้านายให้ภาระรับผิดชอบมามากขึ้นสำหรับตัวท่าน ทีนี้เราย้อนกลับมาดูดวงดาวสำคัญอีกหนึ่งดวง คือตำแหน่งดาวพระเสาร์ค่ะ ดาวพระเสาร์ตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคม ซึ่งเป็นดวงดาวสำคัญ เป็นดาวการงานของตัวท่านนะคะ ก็เรียกว่าดาวเสาร์เป็นดาวธาตุไฟ มาอยู่ในราศีธาตุน้ำ และช่วงเวลานี้ดาวพระเสาร์ติดพิษครุฑนะคะ แล้วก็ดาวพระเสาร์ก็ยังอยู่ในตำแหน่งเพชฌฆาตฤกษ์ก็เรียกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องทิศทางการงาน บางคนมองว่างานมั่นคง แต่กลับกลายเป็นมีเรื่องที่จะทำให้ท่านต้องเปลี่ยนแปลง ตกงานเปลี่ยนงาน ท่านอาจจะคิดว่าบางสิ่งบางอย่างเป็นไปตามทิศทางที่ท่านวางแผน แต่สุดท้ายแล้วจะมีเหตุตาลปัตรกลับให้ท่านจะต้องปรับเปลี่ยนแผนการในเรื่องของทิศทางการงาน เนื่องจากดาวพระเสาร์เรียกว่าเป็นดาวโทษทุกข์ไปอยู่ผิดธาตุผิดที่ เพชฌฆาตฤกษ์คือเรื่องของนักฆ่าเรื่องของสิ่งที่เกิดแบบเฉียบพลันฉับพลันนะคะ และอาจจะมีเรื่องของสิ่งที่ท่านจำเป็นต้องไหลไปตามน้ำหรือบางครั้งก็เรียกว่าในรอบลักษณะนี้ค่ะ ที่ดาวพระเสาร์มาอยู่ในภพวินาศของท่าน เป็นช่วงที่ท่านอาจจะต้องทิ้งสิ่งเก่า หรือทบทวนสิ่งต่างๆ หรือเกิดความกดดัน หากตัวท่านไม่มีการปรับรูปแบบการงาน ท่านจะมีความกดดันความเครียดอย่างมาก ในเรื่องของการงาน มีเหตุเดือดร้อนได้ มีเหตุที่อาจจะมีเรื่องของทัศนคติหรืออุดมคติที่ขัดแย้งกับตัวท่านเองทำให้การงานไปต่อไม่ได้ทำให้เกิดความทุกข์ใจเดือดเนื้อร้อนใจในเรื่องของการงาน แต่ยังไงก็ตาม ดาวเสาร์มาอยู่ในจุดนี้ เมื่อเรียกว่าเป็นพินทุบาทจะส่งผลในลักษณะของการที่ท่านอาจจะมีความอดทนน้อยลงนะคะ ไม่ค่อยมั่นใจในเรื่องภาวะอารมณ์ต่างๆ หรือบางครั้งอาจจะส่งผลไปถึงองค์กรของตัวท่าน เกิดความไม่มั่นคงในทิศทางการงานเกิดขึ้นค่ะ แต่พอช่วงวันที่ 23 สิงหาคม ดาวพระเสาร์จะโคจรถอยหลังกลับมาอยู่ในภพลาภะ ภพลาภะราศีกุม เรียกว่าเคยเป็นบ้านของดาวพระเสาร์ เพราะฉะนั้นพระเสาร์มาอยู่ในตำแหน่งเกษตรเรือน2กลับมาอยู่ในบ้านเก่าของตัวเองมีความมั่นคงมากขึ้นทั้งเรื่องความอดทนนะคะ ทั้งเรื่องของประสบการณ์ต่างๆ สามารถนำมาหล่อหลอมนะคะ ในเรื่องการงานได้ดีค่ะ เรียกว่าการงานเกิดลาภผลเกิดมิตรสหาย เกิดเรื่องของรายได้ แต่ดวงดาวเมื่อเกิดการโคจร วิกลคติเดินถอยหลังนั่นหมายถึงจะได้ผลดีกับเรื่องทิศทางเก่าๆ บางคนมีเพื่อนฝูงมิตรสหายชักชวนให้กลับไปทำงานในรูปแบบเดิม หรือกลับไปทำงานในสถานที่เก่า หรือมายื่นข้อเสนอบางอย่างและไม่เพียงเท่านั้นค่ะ ดาวพระเสาร์จะอยู่ในภพเรือนนี้ให้ท่านได้หายใจหายคอนะคะสำหรับเรื่องของการงาน ตั้งแต่ 23 สิงหาคมจนถึง 13 กุมภาพันธ์ ปี 2569 หลังจากนั้นจะเริ่มโคจรเสริฐก็เรียกว่ารอบระยะเวลาที่ถอยหลังกลับมาถอยหลังกลับมาให้ได้ทบทวนให้ได้คิด ให้ได้พิจารณาถึงงานเก่าๆสิ่งเก่าๆจะมีผลประโยชน์ใหม่ให้ท่านจะมีเรื่องของข้อเสนอในรูปแบบใหม่ๆอาจจะเป็นงานเดิมหรือเป็นคนที่มาติดต่อท่านจะเป็นเจ้านายเก่าก็ได้ลักษณะแบบนี้ต้องเข้าใจบริบทเวลาที่ดวงดาวเดินถอยหลังนั่นหมายถึงสิ่งต่างๆจะได้ผลดีในเรื่องของสิ่งเก่าหรือเรื่องที่เคยผ่านมาแล้ว ทีนี้ดาวพระเสาร์โคจรนะคะมาเจอกับดาวพระราหู ซึ่งราหูนะคะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและปกิณกะโชค ดาวเกษตรสองดวงเจอกันเสาราหูเป็นดาวคู่พ่อค้าเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเล่ห์เหลี่ยมการค้าการทำธุรกิจต่างๆเกิดเป็นคู่มิตรใหญ่นะคะเรียกว่าเกิดเป็นเรื่องของความโชคดีในเรื่องการงานเกิดขึ้นท่านจะได้รับภาระหน้าที่ตำแหน่งการงานที่สูงขึ้นบางท่านที่มีปัญหาเรื่องของการงานจบงานไปโดนไล่ออกหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของการหมดสัญญาจ้างบริษัทไปต่อไม่ได้รอบระยะเวลาที่ดาวพระเสาร์โคจรเดินถอยหลังจะเป็นช่วงเวลาที่ท่านจะได้เริ่มต้นงานใหม่จะได้ทำสิ่งใหม่เป็นช่วงเวลาของการต่อรองสิ่งต่างๆซึ่งจะเกิดขึ้นและจะมีมิตรสหายเข้ามาช่วยเหลือเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆสำหรับตัวท่านนั่นเองค่ะและในรอบระยะเวลาที่เสาราหูกุมร่วมกันนะคะเกิดเป็นโชคใหญ่ในชันษาพฤหัสจะมาอยู่ในตำแหน่งปทุมเกณฑ์ซึ่งหมายถึงเกณฑ์หอมดั่งดอกบัวมีความน่าเชื่อถือนะคะมีความเรียกว่าเจ้าเสน่ห์หรือว่าอาจจะใช้ความรู้ทั้งเก่าทั้งใหม่ความสามารถต่างๆที่ท่านมีมาก่อเกิดเรื่องของทิศทางการงานอีกครั้งหนึ่ง ต้องบอกว่าครึ่งปีหลังไปถึงแม้จะมีดวงดาวบางดวงที่มารบกวนบ้างนะคะ แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้จะทำให้ท่านได้พบกับเรื่องราวนะคะ ที่ทำให้ตัวท่านเองพบเจอกับสิ่งที่เป็นความสำเร็จเกิดขึ้นกับชีวิตของท่านนั่นเองค่ะและมากล่าวถึงตำแหน่งดาวพฤหัสอีกครั้งค่ะ ช่วงที่ดาวพฤหัสโคจรถอยหลังกลับมาอยู่ในภพสหัชชะของท่าน ตั้งแต่ 23 ธันวาคมนะคะ ก็เรียกว่าจะโคจรมาเจอกับดาวพระอาทิตย์ช่วงเวลาหนึ่ง และในช่วงเวลานั้นนะคะ เรียกว่าเสาราหูอยู่ร่วมในภพลาภะผลประโยชน์ลาภยศชื่อเสียงการได้มาอย่างน่ายินดี ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานภาระรับผิดชอบหรือว่าตำแหน่งที่สูงขึ้นนะคะ และท่านยังได้วงสังคมชื่อเสียงกลับมา รอบระยะเวลานั้นอาทิตย์จะทำมุมเล็งกันกับดาวพฤหัสก็เรียกว่าเกิดชื่อเสียงความสำเร็จการโยกย้ายการปรับเปลี่ยนเกิดขึ้น เพราะนั้นเป็นทิศทางที่ท่านจะต้องวางแผนดวงชะตาชีวิตในช่วงครึ่งปีหลังสำหรับชาวลัคนาราศีเมษ เพราะเชื่อว่าหลายท่านที่เป็นชาวเมษนะคะ ช่วงครึ่งปีแรกท่านอาจจะพบกับความแปรปรวนมาโดยเฉพาะช่วงหลังจากวันที่ 19 พฤษภาคมที่ดาวการงานของท่านมาอยู่ในภพวินาศ หลายท่านเจอกับความกดดันเรื่องของการงาน หลายท่านเจอทิศทางการเปลี่ยนแปลง บางครั้งการงานบังคับให้ต้องเปลี่ยน บังคับให้ต้องจบลักษณะแบบนี้ แต่ช่วงครึ่งปีหลังไปเป็นช่วงที่ท่านจะได้หายใจหายคอคล่องขึ้น และเป็นช่วงที่ท่านจะรีเซ็ตในเรื่องของระบบชีวิตของท่านทุกอย่าง เพราะฉะนั้นรู้แบบนี้แล้วเตรียมตัวเอาไว้ แล้วในช่วงครึ่งปีหลังนี้ดาวประจำตัวตนของท่านเรียกว่าโคจรได้ดี ดาวอังคารบ่งบอกถึงความขยันการตัดสินใจเร็วความผาดโผนนะคะ ก็เรียกว่าช่วงรอบระยะเวลาที่ดาวอังคารโคจรไปสถิตในภพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปุตตะอริหรือปัตตนิก็ตามต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีเมษท่านจะต้องมีเรื่องของการต้องไฟต้องสู้ ตัดสินใจรอบเร็ว อาจจะมีเรื่องของสิ่งต่างๆ ที่จะต้องตัดสินใจแบบเด็ดขาด ทิ้งสิ่งเก่าไปเริ่มสิ่งใหม่ หรือปรับรูปแบบใหม่ๆในทิศทางการงาน แล้วจะทำให้ท่านรอดพ้นจากสิ่งต่างๆ ได้รับในทิศทางด้านดีสำหรับทิศทางชีวิตของท่านในช่วงครึ่งปีหลังปี 2568 นี้ค่ะ ก็ขอให้โชคดีกันทุกท่านสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ และเป็นกำลังใจให้กับตัวท่านเรียกว่าเกิดโชคใหญ่ในชนสานะคะ เกิดเรื่องของสิ่งที่ได้มาเป็นนิมิตหมายที่ดีในการเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิตของท่านค่ะ ขอบคุณทุกท่านกันด้วยสำหรับการติดตามรับฟังรับชม สนใจรับฟังการพยากรณ์กันล่วงหน้านะคะ ตอนนี้จัดทำไปแล้วถึงต้นปี 2569 สามารถสมัครสมาชิก VIP มาได้ปักหมุดให้ด้านล่างนี้แล้วค่ะ และท่านใดสนใจเรียนโหราศาสตร์ไทย ไม่ว่าจะเป็นการเรียนเพื่อไว้พยากรณ์ดวงชะตาของท่านเอง หรือไว้สำหรับประกอบเป็นความรู้ หรือไว้เพื่อให้ท่านได้เป็นแนวทางต่างๆในชีวิตของตัวท่านเอง หรือจะใช้ประกอบเป็นอาชีพก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ สอนกันจนกว่าจะเข้าใจตัวต่อตัวค่ะ ขอบคุณทุกท่านกันด้วย และขอให้เป็นช่วงส่งท้ายปีที่ดีสุดๆของชาวลัคนาราศีเมษค่ะ สวัสดีค่ะ